สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้หมู่เทกับหมู่แอมพาไปย่างตลาดหน้าค่ายเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศดีคักค่ะพี่น้องบ่ฮ้อนบ่หนาว แต่ว่าลมนครพนมแฮงแล้วเด้อค่ะนี่เลยค่ะ บรรยากาศในค่ายของหมู่แอมพักออกมาจักหน่อยก็เป็นหน้าค่ายค่ะ
อย่าดับนะ
หนู
อายคนนะเนี่ย อยู่กลางสี่แยกเลย
ไม่ อยู่กลางเลยไง
<laughs>
ค่ะมาอีกฝั่งหนึ่งก็ฮอดแล้วค่ะพี่น้องถมหน้าค่ายสิมีทุกอาทิตย์เด้อค่ะ
ห้อง
ทุกวันอาทิตย์รถก็สิหลายๆจักหน่อยละค่ะพี่น้องหลายเติบ
น้อย
<laughs> โอ้ยถอดหมวกกันน็อกมาแล้วผมก็เป็นจังซี่เนาะค่ะ
เอา
งามก็งามเสร็จแล้วก็ไปย่างเบิ่งของกินค่ะ
ของ
กินกะหลายเด้อค่ะพี่น้อง คนขายกะหลายซื้อกะหลาย
คน คนสวยนานแล้วไม่ได้เห็นน่ะ
นี่ค่ะ ร้านประจำหมู่แอมหายไปโดนเติบจนแม่ค้าต้องถามหา
ใช่ทอดตอนเช้าหมูเทกินตลอด
โอเคหิวเลย
เอาเอาแบบไม่ใส่ปะ
ทอดตอนแรงมาเนี่ยปะ ชอบปลา เขาชอบ
ได้ปลาแล้วหมู่เทก็อยากได้ของหวานค่ะพี่น้อง ของหวานบ่มีเอาน้ำส้มไปแทนค่ะ อร่อยหอมหวานคักค่ะ
สมุนน้อย
อยากสิบอกว่าขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อค่ะย่างไปใส่มาใส่เขาก็จำได้ผู้สาวทหารหมู่เทตัวนี้
โอ้ หมูแอม
อยากสิบอกว่าดีใจหลายคักเด้อค่ะพี่น้อง เห็นเฮาสองคนก็ถ่ายถ่ายรูปกันแหน่เด้อค่ะ
อือหือ
สิบบาท
สิบบาท ใหญ่มากแม่ นะคะ
โอ้นี่แหละสุดยอดเลย
แม่ปลูกเองเหรอคะเนี่ย แม่ปลูกเอง ว้า
สุดยอดเลย
อืมดอกฟักทอง
โอ้แสบเลย
เท่าไหร่นะคะ สิบห้าบาทก็หลายแท้
กลับไปทำกันเลย
ไปกลับบ้านไปทำกับข้าวกันค่ะทุกคน เป็นบรรยากาศค่ะ
ใครตั้งแดดได้ไหม นี่เสือข่อยไหม
กลับมาฮอดบ้านก็เฮ็ดกับข้าวโลดค่ะมื้อนี้เสนอเมนูทอดปลานิลลวกผักกับแจ่วแซ่บๆค่ะพี่น้อง อันดับแรกก็ทอดปลาเลยค่ะ พอดีมีหมูสามชั้นในตู้เย็นนะคะทอดค่ะพี่น้อง
ก็เลยเอามา
ทอดมื้อนี้มื้ออื่นบูดแท้ๆก็เลยได้ปลานิลหมูสามชั้นทอด แล้วก็ตำแจ่วค่ะ
กับเจียวบักกอก
คลิปก่อนไม่ลงสักที
นั่นแหละ จำไม่ได้แล้วว่าตัวเองตักยังไง
ดีแล้วเหรอ
มาค่ะ ไป ทอดปลาตำเจียวมะกอกไปกินข้าวค่ะ
อืม ของชอบของชอบพอเลย นี่นะ
ก็บอกว่าผู้สาวทหารนึ่งข้าวไม่เป็น
ถูกของเขาแหละ หาซื้อเอาอะแซ่บแล้ว อื้อหือ
ยังไง
อืมหอม
หอมปะ
อืม ได้ลวกผักพอดีนะ
อือหือ
อืมสุดยอดปะ นี่อันนี้คือ ยอด บักอื้อ
อืม
แซ่บ มันได้กินปลาอยู่จำได้เจ้า ครับครับ
อืมแล้วพี่น้องกินข้าวค่ะ
อืม
อือหือ
กับข้าวแลงต้องแบบนี้
มักบอแบบเนี้ย
อืม
มักบอ เอาบอ
เฮ็ดกินซุมื้อเลยได้ตำจำแจ่วข้อยมักหลาย
คลิปป่ะ หรือเปล่าใจเย็นๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
หิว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 
ล่าสุด เขาเจ้าของเบิร์ด มาแย่งของหนูกินอีก แซ่บคักพี่น้อง
อืมมักแบบนี้ไงเอ้อาหารบ้านๆเราอีสานเรา
อืม โอ้ย รอบหน้าสิอันทอดให้สองตัวเด้อ ขออภัยด้วยค่ะมื้อนี้นั่น
ครับผัก